สวัสดีครับ ได้เวลารอบวันทันข่าวจากห้องข่าวกระบี่เคเบิลหนึ่งในช่วงนี้กับกับผมมนันท์เขียวจันทร์ครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ งานประจำปีของจังหวัดกระบี่ที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งก็คืองานรักอ่าวลึกครั้งที่สิบนะครับ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ที่ว่าการอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ที่บริเวณสนามหน้าอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ นายสมควรขันเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดงานรักอ่าวลึกครั้งที่สิบ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายชัยวุฒิบัวทอง นายอำเภออ่าวลึก และประชาชนในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจาก เก้า ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน ประมาณ หนึ่งพัน คนเข้าร่วม โดยภายในบริเวณงานมีการสร้างขนำจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละชุมชน นายชัยวุฒิบัวทอง นายอำเภออ่าวลึกกล่าวว่า การจัดงานรักอ่าวลึกมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และน้อมนำพระราชดำรัสเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประพฤติปฏิบัติ อันก่อให้เกิดความผาสุกและความสงบร่มเย็นแก่บ้านเมือง แสดงถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมความเป็นอยู่ การแต่งกาย อาหาร รวมถึงการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชาวอำเภออ่าวลึก รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภออ่าวลึก ให้เป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างประเทศมากยิ่งขึ้น และฟื้นฟูเศรษฐกิจของอำเภออ่าวลึก สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนชาวอ่าวลึก ประกอบกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อย ปีของการย้ายที่ตั้งของที่ว่าการอำเภออ่าวลึก จากบ้านปากลาวหมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาเหนือ มาอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ จนมาถึงปัจจุบัน กิจกรรมต่างๆ ถ่ายทอดให้เห็นถึงวิถีแห่งวัฒนธรรมของผู้คนในแต่ละพื้นที่ให้คงอยู่สู่คนรุ่นหลัง วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่แตกต่างแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข หนูน้อยมโนรา สีสันถนนคนเดินเปิดหมวก รำมโนราหาเงินเพื่อทุนการศึกษานะครับ แสดงความสามารถศิลปะ วัฒนธรรมปักใต้ต้อนรับนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับตัวเองถึงตกเดือนละกว่า เก้าพัน บาทครับ หากใครมาเยือนถนนคนเดินกระบี่ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เมื่อมาถึงถนนคนเดิน จะได้รับการต้อนรับด้วยการแสดงมโนราจากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ร่ายรำมโนราด้วยสีหน้าท่าทางที่อ่อนโยนยิ้มแย้มอย่างเป็นกันเอง สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ต่างพากันถ่ายรูปอัดคลิป และให้เงินเพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจแก่เด็กหญิงวัยเก้าขวบ หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไป ชื่อน้องใบว่านนะครับ เด็กหญิงฉันชนกเหงียนวันอายุเก้าขวบ นักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนอิสรานุสรณ์เล่าว่า ตนเองเป็นคนชื่นชอบการแสดงอยู่แล้ว โดยเฉพาะด้านนาฏศิลป์ เมื่อถนนคนเดินกระบี่ เปิดให้โอกาสจึงแสดงความสามารถ จึงเลือกที่จะรำมโนรา ซึ่งตนเองถนัดและชื่นชอบ บวกกับพ่อแม่ให้การสนับสนุน ซึ่งตนเองก็จะรำมโนราต่อไป เพราะชอบและสนุก ที่สำคัญยังได้เงินจากนักท่องเที่ยวเป็นค่าตอบแทนอีกด้วย ด้านนางสุรางรัตน์ ลักษโนสุราง มารดาของเด็กหญิงฉันชนกกล่าวว่า ครอบครัวให้การสนับสนุนในเรื่องของนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะวัฒนธรรมของภาคใต้อย่างมโนรา เมื่อได้รับโอกาสจากถนนคนเดินกระบี่ ก็เลยส่งเสริมอย่างเต็มที่ สั่งซื้อชุดมโนราครบชุดมือสอง ในราคา แปดพัน บาท เพื่อใช้ในการแสดง ซึ่งน้องใบว่านหรือเด็กหญิงฉันชนกจะแต่งหน้าด้วยตัวเอง ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระของพ่อแม่แต่อย่างใด สองปีที่ผ่านมาเด็กหญิงฉันชนกมีรายได้จากการรำมโนราตกเดือนละ เก้าพัน บาท เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาและเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว สำหรับถนนคนเดินกระบี่มหาราชซอย แปด มีทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา แหล่งอาหาร วัฒนธรรม การแสดง ศิลปะช้อปปิ้ง แหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน ย่านศูนย์การค้าจังหวัดกระบี่ครับ ข่าวต่อไปครับ มาดูโจรแสบขโมยสิ้นระฆังวัด เจ้าอาวาสวอนขอให้นำมาคืนจะไม่เอาเรื่อง ตอนนี้ทางวัดกำลังเดือดร้อนครับ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเจ้าอาวาสวัดเขาสามหน่วย หมู่ที่ สาม ตำบลพรุดินนา อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ว่าได้มีคนร้ายมาแอบขโมยระฆังภายในวัด ส่งผลให้ทางวัดได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่มีระฆังไว้ตี บอกเวลาทำกิจของสงฆ์ เบื้องต้นได้เข้าแจ้งความที่สภ.คลองท่อมแล้ว จึงเดินทางไปตรวจสอบพบพระสมบูรณ์สมหวัง อายุ แปดสิบสอง ปี เจ้าอาวาสวัดเขาสามหน่วย นำมาชี้จุดที่แขวนระฆังที่ศาลาการประเรียนภายในบริเวณวัด มีเพียงตะขอเหล็กที่ใช้แขวนระฆังเท่านั้น นอกจากนี้พบรอยเท้าคนร้ายจมโคลนบริเวณด้านข้างประตูศาลาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ เมตร พระสมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสามหน่วยเล่าว่าระฆังที่หายไปก่อนนี้จะรู้ว่าระฆังที่ได้หายเมื่อเวลาประมาณ ห้าโมงเช้าตนได้เดินไปที่ศาลาการประเรียนเพื่อจะไปตีระฆังดังกล่าว แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงพบเพียงเหล็กตะขอที่แขวนระฆังเท่านั้น พยายามมองหาบริเวณรอบๆก็ไม่พบ สอบถามพระลูกวัดก็ไม่มีใครเห็น จึงแน่ใจว่าระฆังถูกขโมยไปแล้ว จึงเข้าแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามระฆังคืน เจ้าอาวาสวัดเขาสามหน่วยกล่าวว่าระฆังดังกล่าวอยู่คู่กับวัดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เพราะใช้ในการตีบอกเวลากิจของสงฆ์หรือเวลาประชุม ไม่คิดว่าจะถูกขโมยไป จึงขอวิงวอนคนที่เอาไปให้ช่วยเอากลับมาคืนด้วย ทางวัดไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใด แต่ก็ได้แจ้งความเอาไว้เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองได้รับทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเท่านั้น
หัวตอนหัวค่ำ ตอนช่วงประมาณเรา สองถุ่มสามถุ่มเราว่างั้นนะ ที่อาบัณฑิตก็ยกขึ้น ก็ยกขึ้นที่ไหว้พระก็ที่เตรียมตัวไป บิณฑบาต ก็กระโตมาจ้า กำไม่รู้ไปไหนเลย เราเลยถ้าว่าโจรมันมีความ รู้ตึกนึกได้แต่ก็ให้เอาหมาจากวัดแต่เหงาไปจะเลย ข้องใจกับวัดไม่ใช่ใจกับบ้าน
ครับ
ใจโรงเรียนก็ไม่ได้ แต่ฝั่งนี้ มันคนละแบบข้องวัดเลยแท้ ถ้าเอาหมาก็ครอบใจหมาก ไม่โกรธกัน ปลื้มใจ ก็อวยพรให้เขามีความสุขความเจริญ
รัฐมนตรีเกษตรตั้งเป้าภายใน สาม เดือน ดูแลสินค้าเกษตรตกต่ำ ย้ำไม่มีแนวคิดแจกเงินเกษตรกรนะครับ แต่ใช้วิธีการดูแล demand และ supply ควบคุมปริมาณผลผลิตควบคู่หาตลาดรองรับ พร้อมแนะเกษตรกรหันปลูกพืชอื่นทดแทนช่วงตลาดราคายางพาราตกนะครับ นายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีในเช้าวันนี้และช่วงบ่ายประชุมร่วมกับผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้มีแผนงานเพื่อแก้ปัญหาจำเป็นเร่งด่วนโดยเฉพาะเรื่องราคายางพารา ราคาข้าวราคาผลผลิตการเกษตรซึ่งราคายางจะทำงานควบคู่กันทั้งในด้านการดูแลปริมาณการผลิตยางพารากับการหาตลาดรับซื้อยางทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ อดีตรัฐมนตรีได้เจรจาไว้ โดยยืนยันว่ากระทรวงเกษตรจะไม่นำยางสต็อกที่มีอยู่ หนึ่งแสน ตันออกมาจำหน่ายและขอเวลา สาม เดือนจะมีแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำรวมถึงการช่วยเกษตรกรที่ปลูกยางหาอาชีพอื่นปลูกทดแทนซึ่งล่าสุดในที่ประชุมครม.วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ให้หน่วยงานราชการและกระทรวงการคลังไปพิจารณาแก้ไขระเบียบการจัดซื้อวัสดุที่ทำจากยางเพื่อให้เป็นอีกช่องทางการลดปริมาณยางพาราในตลาดซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีแนวคิดที่จะใช้วิธีแจกเงินเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพื่ออุดหนุนรายได้เกษตรกรอย่างเดิม พร้อมกันนี้จะทำงานร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์โดยได้หารือกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ นางสาวชุติมาบุญประภัสสรอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรว่าการแก้ปัญหาราคาพืชผลเกษตรตกต่ำกระทรวงเกษตรจะดูแลด้านอุปทานปริมาณการผลิตส่วนกระทรวงพาณิชย์จะดูแลด้านอุปสงค์การตลาด ขณะเดียวกันวันนี้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเครือข่ายเกษตรกรเกษตรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมายื่นเสนอให้แก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรโดยมีตัวแทนเครือข่ายเข้าร่วมประชุมกับนายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมนายลักษณ์วัจนานวัฒน์รัฐมนตรีช่วยเข้าร่วมประชุมขณะที่สมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง สิบหก จังหวัดภาคใต้และเครือข่ายประมงเข้าพบปะรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์เช่นกัน และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวจากห้องข่าวเคเบิลเน็ตในช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ